ทั้งหมดแถวตรง <laughs> น่ารักมากเลย ตอนนี้มีตัวแทนพี่ทองดี ที่ทำมาจากช่องสาลี่ชาแนลแล้วนะครับนี่ยืนแถวตรงเลยโอ้หน้าตาก็กวนมากเลย จับบีบคอซะดีไหมเนี่ย สวัสดีปีใหม่ครับเด็กๆทองดีมาแล้ว เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานะครับได้รับของขวัญเป็นกล่องพัสดุนะครับนี่มาจากสำนักพิมพ์ Read Comic อีกแล้วโอ้โหเพียบเลยอ่ะ เขาออกหนังสือมาใหม่นะครับเป็นหนังสือชุด Dragon Village นะครับ Fantastic Mouse มหัศจรรย์กองทัพหนูเวทมนต์ เปิดดูแล้วนะครับ ข้างในน่าสนุกมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวว่าจะมาอ่านให้เด็กๆฟังนะครับ ส่งมาเยอะเลย สำนักพิมพ์ Read Comic นะครับก็เป็นพันธมิตรที่ดีนะครับเป็นเพื่อนที่ดีของช่องทองดีเลยนะครับต้องขอขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้หนังสือของ Read Comic ขายดิบขายดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอ่ะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือผีกันอีกแล้วแฮ่โอ้หน้าหน้าก็เหมือนผีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยากฟังเรื่องผีกันหรือเปล่า ถ้าอยากฟังแล้วก็กดไลค์แล้วไปฟังกันเลย ขอขอบคุณ สำนักพิมพ์ รีดคอมิกส์ ห้าสิบเรื่องหลอนตอน ตำนาน ผีรอบโลก ตำนานผีรอบโลก ปนตีอานัก โอ้ย เหงาชะมัดเลย เฮ้ยจีบสาวไม่ติดสักคนเหงาว้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอานะอย่างน้อยนายก็มีเพื่อนไม่ใช่หรือไง ปะโทมันเหมือนกันที่ไหนเล่าเอาเอาอุ้ย เอา ใครมายืนขวางถนน เฮ้ยเฮ้ย ดูดิ อ๋ออ๋อ นั่นนั่น นั่นผู้หญิงอ่ะ อุ้ย มายืนขวางถนนร้องไห้อยู่อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อผีผีหรือเปล่าอ๋อฉันว่ารีบไปเหอะโอ้ยจะบ้าเหรอถ้าเธอมีปัญหาจริงๆล่ะฮะโอ้โหอ๋อเจ้านี่อ๋อ ไม่ค่อยเลยนะนายอ่ะอ๋อ พรึบ อ้าว จอดลงมาแล้ว เออนี่เธอ เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวฉันไปส่งเอาไหมอ๋ออ๋ออ๋อ คลุมผ้าให้ด้วย อ่าอ่าขอบคุณค่ะ อ้าว <laughs> ดูเพื่อนยืน เจ้านี่เก๊กหล่อทันทีเลย เออว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอ อ่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าเรียกตำรวจไหมอ่ะ อ๋อขึ้นมานั่งเงียบเลย อ๋อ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 แฟบอุ้ย อ้าว กอดจากด้านหลังอ่ะ พรึบ ขออยู่แบบนี้นะอ๋อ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  หน้าแดงแป๊ดเลยหน้าแดงโดนกอดอ่ะ อุ้ยแหมเจ้าเนี่ยน่าอิจฉาจริงเลย <laughs> ผู้ชายอบอุ่นก็งี้แหละ โอ้โห โดนกอดผู้ชายอบอุ่น อุ่นจริงๆด้วย ฟึบเอ้ย เลือดอ่ะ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  เครื่องในของเธอน่ะ อ้าวอ้าวฮึบปึ๊บอุ้ยควักควักเครื่องใน อ้าว เอาขึ้นรถมา ควักเครื่องในเขาอ่ะ อุ้ย อย่างน่ากลัวเลย ปนตีอานัก เป็นผีร้ายในตำนานความเชื่อของชาวมาเลเซีย เล่ากันว่า ปนตีอานักคือวิญญาณหญิงสาวที่ตายขณะยังตั้งท้องอยู่ รูปพรรณสันฐานของผีร้ายชนิดนี้มักปรากฏเป็นหญิงสาวผิวขาวซีดผมดำยาวปรกหน้าตาแดงและสวมชุดเดรสสีขาวที่เต็มไปด้วยเลือด บางครั้งปนตีอานักอาจปรากฏตัวในร่างของผู้หญิงสวยเพื่อหลอกล่อเหยื่อโดยเฉพาะผู้ชาย นอกจากนี้มันยังแปลงร่างเป็นสัตว์ร้ายได้เช่นกัน เวลาที่มันหิวกระหายเลือดมาก อืม ไว้หลอกล่อเจ้าพวกเนี่ยขี้เหงาเนี่ยอืม เนี่ย เก๊กอะเก๊กอะเก๊กอะ <laughs> ผู้ชายอบอุ่น <laughs> โดนควักไส้อุ่นจริงๆด้วยอะเรียบร้อยเลยปนตีอานัก ตำนานผีรอบโลก เปเรซิต โอ้ช่วยช่วยลูกผมด้วยครับ อืม เจ้านี่มันร้ายกว่าที่คิด ถ้างั้นน่ะขอขึ้นค่าจ้างได้ป่ะอ๋อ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 แต่แต่แต่คุณก็ได้ไปตั้งห้าล้านแล้วนะครับ อ๋อนี่มาปราบผีเหรอ อ๋องั้นกลับละอ๋ออ๋ออ๋อกลับกลับกลับเอาเอาเอาไปสิบล้านเลย <laughs> เด ฮึบวิญญาณเอ๋ยจงสงบอ้าวอ้าวมาปราบผีจริงๆด้วย อ๋อนี่นี่นี่เป็นเงินค่าจ้างไล่ผีครับ ฟึบโอ้โห เออเออลองนับดูก่อนก็ได้ โอ้เยอะขนาดนี้คงไม่ต้องนับแล้วล่ะโอ้โห สมกับเป็นเศรษฐี งั้นไปละลาก่อน อ๋อขอบคุณมากนะครับพ่อหมอ อ้าวออกมาได้แล้ว อ้าว เรียกผีอะ แล้วก็กลับเข้าไปในขวดซะ ฟืบ อ้าว อ้าว ผีลงขวดแล้วคืออะไรอะ <laughs> แกเนี่ยสะดวกดีนะ ฉันคือเปเรซิต ถูกเลี้ยงโดยหมอผี แต่ละวัน ฉันจะหาเหยื่อไปป่วนบ้าน และเจ้านายก็จะมาปราบ อ้าว นี่พวกสิบแปดมงกุฎนี่ ตกลงเป็นผีที่เลี้ยงไว้อะ ตั้งแต่ได้เงินนั่นมาเจ้านายก็โกงเหล้ามาสามวันแล้ว อ๋อ ชมทำปอดนะ ฮึ ลืมให้อาหารเราซะได้แย่ที่สุดเลย โอ้ผีน่ารักดีอ่ะ อ๋ออ๋อเจงเสลืมไปอ๋ออ๋อ ฮะ อ้าวถืออะไรมาให้อ่ะนี่ของเธอของขวัญสำหรับทำงานได้ดีไงล่ะ อ๋อ โอ้ยดีใจจังเอาโห ได้มาสิบล้านให้เค้กก้อนเดียว <laughs> แต่นี่ก็ดีใจอ่ะ ไม่นานเจ้านายก็จากไป อ้าวตายแล้ว อาจเป็นเพราะดื่มเหล้ามากเกินไป บ้านนี้เหลือแค่ฉันเพียงตนเดียว ฉันหากินเองไม่ได้ เอา ด้วยความหิวฉันจึงต้องอาละวาดหาของกินกับเพื่อนบ้าน ไม่นานพวกเขาก็ย้ายออกไปกันหมด ฉันต้องการเจ้านาย โอ้ยโอ้ย เริ่มออกแนวน่ากลัวแล้วอ่ะ เด็กๆสนใจจะเลี้ยงฉันไหม แวบ เอา โอ้เริ่มน่ากลัว แต่แต่ก็น่ารักอะ <laughs> พี่ทองดีอยากเลี้ยงสักตัวหนึ่งอ่ะเออน่ารักดีอ่ะนี่คือเปเรซิตเหรอ หาเจ้าของเป็นไงเด็กๆสนใจเลี้ยงไหมอ่ะ เปเรซิตคือปีศาจที่เป็นการสืบทอดต่อมาเพื่อคอยรับใช้เจ้าของกลุ่มคนที่เป็นพ่อมดหมอผี เลี้ยงเปเรซิตไว้แสวงหาผลประโยชน์ทางการเงิน โดยหมอผีจะให้เปเรซิตไปสุ่มทำร้ายเหยื่อคนใดคนหนึ่ง จากนั้นหมอผีก็จะให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจ่ายเงินเพื่อสะเดาะเคราะห์ หมอผีผู้เป็นเจ้าของจะเลี้ยงเปเรซิตไว้ในขวดแก้วเล็กๆแล้วให้เลือดเป็นอาหารในทุกวันพระจันทร์เต็มดวง อ๋อเลี้ยงเจ้าตัวนี้ไว้หลอกกินเงินคนอื่นนะเนาะปล่อยไปหลอกแล้วเราก็ไปปราบ <laughs> แต่ก็น่ารักอ่ะเลี้ยงไว้สักตัวดีไหมเนี่ย <laughs> สนุกดีครับเด็กๆอาละจบละสองเรื่อง ห้าสิบเรื่องหลอนตอนตำนานผีรอบโลกนี่นะครับสนุกดีไปหาซื้อมาอ่านกันได้นะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพี่ทองดีจะวางเพจ ของห้าสิบเรื่องหลอนนะครับไว้ใต้คลิปนี้เด็กๆเข้าไปกดดูหนังสือกันได้นะครับ มีเล่มใหม่ออกมาด้วยเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าจะมาอ่านให้ฟังนะครับมหัศจรรย์กองทัพหนูเวทมนต์ขอบคุณสำนักพิมพ์ริดคอมิกอีกครั้งนะครับสำหรับหนังสือดีๆที่ส่งมาให้พี่ทองดีขอบคุณครับ ขอบคุณเด็กๆที่เฝ้าติดตามและก็ชมคลิปนี้กันมาขอบคุณครับทองดีไปแล้วนะครับเด็กๆเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอขอบคุณ สำนักพิมพ์ รีดคอมิกส์